สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนมาแท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป สมศักดิ์ปลุกคนไทยห่างไกลโรค NCD ผนึกกำลังอสมช่วยลดผู้ป่วยและการเสียชีวิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรค NCD ครั้งที่ 2 ภาคอีสาน 11 จังหวัด ร่วมมือกับอสมรณรงค์ลดป่วยลดตาย ย้ำเงินงบประมาณที่เหลือจากค่ารักษาจะมาเข้ากองทุนอสมพร้อมกับตรวจเยี่ยม การก่อสร้างโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตคืบหน้ากว่า 60% 10 พฤศจิกายน 2567 นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายวิชัยชัยมงคลที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายกิติกรโล่สุนทร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางสาวตีชดาศรีธาดา โฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร มีการตรวจเยี่ยมการก่อสร้างโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต โดยมีนายนิคมเวชกามาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเอกพรรักความสุข ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพร้อมด้วยสสสกลนครประกอบด้วยนางสาวจิรัชยาสัพพโสสสเขต3นายพัฒนาสัพพโสสสเขต4นางสาวกรุณาสารนันท์สสเขต6นายเกษมอุประนะครับสสเขต7อีกทั้งมีข้าราชการเจ้าที่กระทรวงในพื้นที่ให้การต้อนรับและอสม ก็มาต้อนรับด้วยนะครับไม่รู้ว่าท่านที่ฟังอยู่ไปต้อนรับหรือเปล่านะแถวสกลนครนะครับอสมไปไหม เมื่อมาถึงนะครับนายสมศักดิ์ได้เข้ากราบนมัสการพระธรรมวชรยานวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามซึ่งดูแลภาพรวมการก่อสร้างโรงพยาบาล จากนั้นรับฟังรายงานความคืบหน้าของการก่อสร้างโรงพยาบาลซึ่งมีความคืบหน้ากว่า 60% และจะเปิดให้บริการในปี 2569 จากนั้นได้พบปะกับอสมที่มารอต้อนรับ ต่อมานายสมศักดิ์และคณะได้เดินทางต่อไปที่มหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อจะเปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ครั้งที่ 2 โดยมีนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์สสเขต1นครพนมนายไพจิตรศรีวรขาน อดีตสสนครพนมผู้บริหารจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในเขตสุขภาพที่7และ8องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอสมร่วมให้การต้อนรับ นายสมศักดิ์กล่าวว่าการเปิดกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่2โดยครั้งแรกได้เกิดขึ้นที่ภาคใต้14จังหวัดรอบนี้11จังหวัดภาคอีสานจัดที่นครพนมและมีการ conference จากห้องประชุมไป10จังหวัด เพื่อรับฟังไปพร้อมๆกันเราจะจัดการโรคนี้ให้ได้ ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางตลอดพบว่าหลายพื้นที่ได้มีการดำเนินการแล้วได้ผล ผู้คนที่เป็นเบาหวานหรืออื่นๆจากการดำเนินการแล้วหายจากโรคดูอ่อนวัยพูดคุยกับสสเพื่อไทยเห็นว่าอสม.ช่วยได้เหมือนกับโควิด -19 ที่ผ่านมาแต่ก่อนจะให้อสม.ทำงานต่อไปนั้นต้องทำให้อสม.มีความมั่นคงพรรคเพื่อไทย จึงเสนอร่างพรบอสม.เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร โดยผ่านการประชาพิจารณ์แล้วเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา และมีการรวบรวมความเห็นส่งนายกอยู่ในชั้นเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นายสมศักดิ์กล่าวว่าส่วนกระทรวงสาธารณสุขได้จะทำร่างพรบอสม.เพื่อให้มีความมั่นคงคล้ายกับพรรคเพื่อไทยเขียนให้มีกองทุน จึงต้องส่งให้กระทรวงการคลังพิจารณาซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงการคลังเห็นด้วยแล้วถามอสม.ช่วยรณรงค์ NCD ให้ลดลง งบประมาณที่เหลือ จากค่ารักษาโรค NCD นำเข้ามาให้กองทุน นอกจากนี้ยังมีการจะให้อสม.กู้อัตราดอกเบี้ยต่ำ6%ซึ่งต้องรอ ร่างพรบเกิดความชัดเจนเข้าใจว่าประมาณมกราถึงกุมภาพันธ์ 2568 นายสมศักดิ์กล่าวว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรค NCD มากกว่า 400,000 คนต่อปี ป่วยเพิ่มปีละ 2 ล้านคนสูญเสียงบประมาณเพิ่มขึ้นมากทุกปี โดยเฉพาะปี 2567 สูญเสียงบประมาณมากถึง 70,000 ล้านบาท เราต้องหยุด NCD ให้ได้ไม่ทานหวานมันเค็มเกินไป เราต้องหยุดการตายให้ได้สำหรับคนเริ่มป่วย ต้องหยุดให้ได้พยายามศึกษาจากผู้รู้จากกระทรวงสาธารณสุขว่าวันหนึ่งเรากินอะไรบ้างคือไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่ากินข้าว คนไทยกินหวานมากซึ่งมาจากข้าว เราจึงมาคำนวณคาร์บว่าเราสามารถรับประทานข้าวได้กี่ทัพพีนายสมศักดิ์กล่าวไว้นะครับ แล้วก็นายสมศักดิ์ได้มีการบรรยายแบบการคำนวณหาปริมาณคาร์บเพื่อใช้ในการพร่องแป้งหรือ low carb และให้นางสาวตรีชฎาขึ้นเวทีร่วมสาธิตการนับคาร์บ ด้านนางสาวตรีชฎากล่าวว่าหลังจากทำแบบคำนวณที่นายสมศักดิ์ให้บริการนั้นทำให้ตนน้ำหนักลดลงถึง4 กิโลกรัมนะครับที่คือข่าวสารที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับได้ลงพื้นที่ในภาคอีสาน 11 จังหวัดขอให้คนไทย ห่างไกลโรค NCD ผนึกกำลังอสม.ช่วยลดผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพื่อให้เงินกลับเข้ากองทุนอสม.นะให้อสม.กู้เงิน ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ6%นะครับข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปว่าอสม.จะเห็นผลในเร็ววันนี้ไหมกฎหมายจะผ่านอย่างราบรื่นหรือเปล่านะครับเราต้องจับตามองให้ดีนะส่วนท่านที่รอคอยก็ท่านถามมาว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะก็กระบวนการทางกฎหมายก็มีขั้นตอนมีระยะเวลาที่ ค่อนข้างจะนานนะครับเพราะว่าผ่านการกลั่นกรองจากผู้รู้หลายกระทรวงหลายหน่วยงานนะครับขอบคุณนะครับที่พี่น้องอสม.กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ